สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับพี่ลิตาอีกแล้วนะ ในคลิปเจาะลึกข้อสอบ A-level เคมีปี 66 นะคะ มาเฉลยกันแบบว่าได้ความรู้เน้นๆกันเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อที่ 4-6 นะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูข้อก่อนหน้านี้เนี่ย ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ ดูฟรีทาง YouTube เหมือนกันค่ะ มาดูข้อที่ 4 กันเลย ถ้าสมมุติ A และ E อยู่ตำแหน่งติดกันในคาบที่ 3 ถ้าเรานึกถึงตารางธาตุเนี่ย ปกติเวลาเราท่องตารางธาตุกันมา เราจะท่องมาเป็นหมู่เนาะ อย่างเช่น หมู่ 1A ก็อะไรบ้าง ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม ใช่ไหม ซึ่งพวกเนี้ยค่ะ อย่าลืมว่าลิเธียมเนี่ยเวลาเราท่องตัวแรกแต่อยู่ในคาบ 2 นะ ดังนั้นโซเดียมอย่างเงี้ยคือคาบ 3 หรือดูจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนก็ได้ มันต้องมี 3 ระดับชั้นพลังงานนะคะ ถ้าในอยู่ในคาบที่ 3 ทีนี้สารประกอบคลอไรด์ของธาตุ A เนี่ยจะมีสูตรเคมีเป็น ACl2 และ ACl4 ซึ่งทั้งคู่เป็นโมเลกุลมีขั้ว การที่เขาพูดว่ามันเป็นโมเลกุลและมีขั้วได้นะคะ อันนี้น่าจะโชว์เลยว่าสารประกอบของ A กับ Cl คือโคเวเลนต์ คือสารประกอบมันจะมีหลักๆ คือไอออนิก โคเวเลนต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกลุ่มโลหะเนาะ พันธะโลหะ ดังนั้นน่ะ ถ้าสมมุติว่ามันมีสูตรที่ A จับกับ Cl ได้หลายแบบ แล้วก็ยังมีขั้วอีก เขียนเป็นโมเลกุลอีก อันนี้ชัดเจนว่ามันคือโคเวเลนต์นะคะ รวมถึง E ด้วยที่เขาบอกว่า E มีทั้ง ECl3 กับ ECl5 พวกนี้ชัดเจนเลยว่าคือโคเวเลนต์ จำง่ายๆของโคเวเลนต์คืออะโลหะบวกกับอะโลหะ จริงๆมันมีข้อยกเว้นเนาะ เพราะว่านิยามจริงๆมันเรื่องของผลต่างค่า EN แต่โดยทั่วไปแล้วจำแบบนี้ได้เลยแบบง่ายๆ ทีนี้เรามาดูกันว่า A เนี่ยมันได้ ACl2 แสดงว่า A น่าจะชอบจับ 2 แขนนะคะ หรือจะจับ 4 แขนก็ได้เหมือนกัน ตัวที่ชอบจับ 2 แขนนะก็คือหมู่ 6A หมู่ 6A มี 6 เวเลนซ์อิเล็กตรอน ถ้ามันได้อีก 2 นี่แฮปปี้ครบออกเตตเลย ดังนั้น A น่าจะอยู่หมู่ 6A ทำไมพี่ถึงกล้าสรุป เพราะว่าหมู่ 6A สามารถเป็น ACl4 ได้เหมือนกัน มันก็จะเกินออกเตตไปนะคะ โดยตัวหมู่ 6A ของตรงนี้ก็จะเป็นซัลเฟอร์ หมู่ 6A ค่าที่ 3 คือซัลเฟอร์ ทีนี้ ACl2 เนี่ยก็เขียนเลยว่ามันคือเนี่ย SCl2 เป็นมุมงอแบบนี้นะคะ มี 2 แขน 2 คู่โดดเดี่ยว อันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นมุมงอ รูปร่างของตามทฤษฎี VSEPR สำคัญมากนะ ออกข้อสอบทุกปีแบบทุกปีจริงๆ อันนี้ทุกคนต้องไปจำ เดี๋ยวพี่จะแปะเป็นลิงก์นะคะ เป็นลิงก์ Quizlet มันคือเป็นแบบบัตรคำศัพท์อะ คือจริงๆ พี่ใช้ท่องไม่ว่าจะเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษหรือในทางเคมี ถ้าเป็นอะไรที่จำๆแบบไปเลย อย่างเช่นเรื่องรูปร่างโมเลกุลเนี่ย จะแนะนำให้ใช้ flashcard ช่วย เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิป YouTube เนี่ยแหละ ไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ ก็คือที่พี่เอาไว้เล่นเองสำหรับตัว ทฤษฎี VSEPR เนี่ยแหละ จำง่ายๆ ทวนบ่อยๆ จำได้แน่นอน ทีนี้มุมงอเนี่ย มุมพันธะอันนี้จะเป็นเท่าไหร่ดี ปกติถ้ามันมี 4 แขนนะคะ มันก็คือทรงสี่หน้าก็จะมีมุมพันธะคือ 109.5 เนาะ ดังนั้นถ้ามันมีคู่โดดเดี่ยวไป 2 คู่ มุมพันธะมันก็จะน้อยกว่า 109.5 องศานั่นเอง ถัดไป ACl4 ตัวนี้ก็คือมี 4 แขนนะคะ แต่ว่ามี 1 คู่โดดเดี่ยวด้วย ดังนั้นตัวเนี้ยก็คือจะเรียกว่าเป็นทรงสี่หน้าบิดเบี้ยวเนาะ เกือบจะเป็นทรงสี่หน้าละ แต่ว่ามีความบิดเบี้ยวนิดนึง ทรงสี่หน้า บิดเบี้ยว ต่อไปที่ ECl3 อันนี้เป็นโมเลกุลที่มี เมื่อกี้เขาบอกว่าทั้งสองตัวนั้นมีขั้ว ซึ่งก็ชัดเจนนะว่า ตรงเนี้ยขั้วมันก็ดึงลง ตัวนี้ก็ดึงลงอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเนี่ยซ้ายขวาจะหักล้างกัน แต่สุทธิแล้วมันก็ยังมีขั้วที่ดึงลงมาด้านล่างอยู่ดีนะคะ ส่วนตัว ECl ถ้า ECl3 มีขั้วแต่ ECl5 ไม่มีขั้วเนี่ย คือปกติชอบจับ 3 แขนก็จะเป็นหมู่ 5A นะคะ จริงๆอ่ะ บางคนอาจจะงงว่าเป็นหมู่ 3A ไม่ได้หรอพี่ หมู่ 3A มันไม่ใช่อโลหะนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจับได้ทั้ง ECl3 กับ ECl5 การจะเป็นหมู่ 5A เนี่ยก็ดูเป็นไปได้มากกว่า หมู่ 5A อย่างตัวคาบที่ 3 ก็คือฟอสฟอรัส สามารถจับได้ทั้ง PCl3 แล้วก็ PCl5 จริงๆ PCl3 นะคะ ตัวนี้จะเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม อุ๊ย ที่จุดเกินนิดนึง พีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะมีมุมพันธะน้อยกว่า 109.5 เพราะอย่างที่พี่บอกไปว่าทรงสีหน้ามัน 109.5 ดังนั้นถ้ามี 1 คู่โดดเดี่ยวขึ้นมาแทน ก็คือจะต้องมุมน้อยกว่านิดนึงเนาะ พี่จะค่อยๆเฉลยไปเนาะ เน้นเก็บ เน้นเก็บ เน้นจำเลยทุกคนฟังเฉลยแล้วคือแบบไม่ใช่ฟังผ่านไปว่าเราทำถูกหรือทำผิด แต่ว่ารูปร่างไหนเรายังจำไม่ได้มุมไหนไม่แม่นจำไปเลย แล้ว PCl5 เนี่ยเป็นแบบรูปร่างที่ออกข้อสอบบ่อย เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีขั้วนะคะ ถึงแม้ว่าอุ๊ยมองผ่านๆแล้ว เหมือนมีขั้วเลยพี่ คืออย่าง PCl5 รูปร่างมันเป็นพีระมิดคู่นะคะ มีคู่ก็คือเหมือนกับว่าเนี่ยสามเหลี่ยมใช่ปะ คู่ฐานสามเหลี่ยม คืองี้สามเหลี่ยมแล้วก็มีพีระมิดด้านบน มีพีระมิดด้านล่าง ดังนั้นมันก็เลยเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม ซึ่งพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ มันจะมีมุมพันธะอยู่ 2 แบบนะ มุมพันธะตรงแนวสามเหลี่ยมตรงเนี้ย สามเหลี่ยมแล้วมี 3 แฉก มุมพันธะมันก็เลยเป็น 120 องศาเท่ากันหมดเลยเนี่ย ตรงเนี้ย 120 องศา แต่ว่าถ้าเป็นมุมฉากตรงนี้ มุมฉากตัวที่มันตั้งฉากกันนะคะ อย่างนี้เนาะ แบบหมายถึงว่าตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ด้วย พวกเนี้ยจะเป็น 90 องศาหมดเลย ดังนั้นข้อใดไม่ถูกต้องไหนดูซิ ACl4 รูปร่างเป็นทรงสีหน้าบิดเบี้ยว อันนี้ถูกแล้ว อย่าลืมอ่านคำถามดีๆ เขาถามไม่ถูก เวลาถามไม่ถูกควรจะแบบกาไว้ในโจทย์ก่อนว่าเขาถามอันผิดเนาะ แล้วก็ ECl3 เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมหรือเปล่า อันนี้ก็จริง ACl4 มีจำนวนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางเท่ากับ ECl3 ACl4 เนี่ยมี 1 คู่โดดเดี่ยว ECl3 มี 1 คู่โดดเดี่ยวเท่ากันจริงๆนะคะ ส่วนมุมพันธะเนี่ย ACl2 อันนี้คือมุมพันธะน้อยกว่าน้อยกว่า 109.5 จะใหญ่กว่ามุมพันธะของตัว Cl กับ E ตรงนี้หรือเปล่าตรง ECl3 เนื่องจาก ECl3 แค่น้อยกว่า 109.5 คือน้อยกว่านิดเดียว แต่ถ้าเป็นมุมงอที่มี 2 คู่โดดเดี่ยวเลยเนี่ย มันจะน้อยกว่าน้อยกว่า 109.5 ดังนั้นข้อนี้เลยผิดเนาะ ข้อนี้เลยผิด เพราะว่ามุมของ ACl2 น่าจะเล็กกว่า แล้วก็แถมให้ข้อ 5 ก็คือเขาบอกว่า มุมพันธะที่แคบที่สุดของ ACl4 และตัว ECl5 เนี่ยน้อยกว่า 109.5 เมื่อกี้แอบเห็นไปแล้วว่าตัว PCl5 ของเรานะคะ ใน ECl5 เนี่ยมีมุมที่เป็น 90 องศาด้วย ซึ่งก็น้อยกว่า 109.5 ส่วนไอตัว ACl4 เนี่ย โอ้โห ก็แน่นอนว่า ทรงสีหน้ายังเป็นทรงสีหน้าซึ่งมันมีแค่ 4 แขนนะยัง 109.5 ดังนั้นตัวนี้ถ้ามันเหมือนมี 5 แขนนะคะ โดยเปลี่ยน 1 แขนเป็นคู่โดดเดี่ยวเนี่ย มันก็ต้องน้อยกว่า 109.5 แน่นอน ซึ่งมุมพันธะมันจะกึ่งๆคล้ายกับว่าเราเอา PCl5 เนี่ยไปเปลี่ยน1พันธะให้กลายเป็นคู่โดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็พอเรามีคู่โดดเดี่ยวแล้วอะมุมพันธะอื่นๆ มันก็จะเล็กลงนิดหนึ่งอะเล็กลงกว่าที่ควรจะเป็นตอนแรกนิดหนึ่ง ขอแถมอีกนิดนึงเรื่อง VSEPR เห็นแล้วอยากพูดก็คือมุมงอเนี่ยมันมีมุมงออีกแบบหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามี2แขน แล้วเราก็มี1คู่โดดเดี่ยวก็เรียกว่ามุมงอเหมือนกัน สมมติอะตอมกลางเป็น B อะตอมข้างๆเป็น A อันเนี้ยก็เป็นมุมงอเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นมุมงออีกแบบที่มีมุมพันธะน้อยกว่า 120 องศานิดนึงนะคะ ในขณะที่ถ้ามี2แขนแล้วไม่มีคู่โดดเดี่ยวเลยอะคือเส้นตรงถูกไหม อันนี้ทุกคนน่าจะพอได้อยู่ อันนี้คือเส้นตรง และที่สำคัญมากๆอีกอันที่คนชอบผิดคือ ถ้ามี2แขน 2แขนนะ แต่มี3คู่โดดเดี่ยว อันนี้ก็ยังเป็นเส้นตรง คือมีมุมพันธะ 180 องศา เช่นเดียวกับกรณีไม่มีคู่โดดเดี่ยวที่อะตอมกลางเลย อันนี้เป็นอันที่คนลืมบ่อยมาก และพี่อยากให้จำเอาไว้นะคะ ตัวอย่างโมเลกุลนี้ก็คืออย่างเช่น I3 ติดลบ อันนี้คือจะเป็นเส้นตรงที่แบบว่ามีอะตอมกลางมี3คู่โดดเดี่ยว จำนะ จำทุกคน สู้ๆ จำ อ่ะ ไปต่อข้อ 5 ดีกว่า ถ้าผสมสารละลาย A และ B จนเกิดปฏิกิริยาพอดีกัน ได้ตะกอนสีเขียวของ C และสารละลาย D โห ข้อนี้แอบดูแบบหลายขั้นตอนเนาะ อย่างแรกเราต้องดูกันก่อนว่า ช้อยของเรามันเกิดปฏิกิริยาแล้วเกิดตะกอนไหม หลังจากนั้นกรองตะกอน C ออกไป แล้วก็เขาบอกว่าเติมกรดลงไปในตะกอน C กรดไนตริกเนาะ บนตะกอน C จะเกิดฟองแก๊ส ก็อ่านไปก่อน แล้วก็เมื่อเติม AgNO3 ลงในสารละลาย D จะเกิดตะกอนสีเหลือง Y คือตรงเนี้ยที่พี่สามารถดูได้ว่า จะเติม AgNO3 แล้วเกิดตะกอนเนี่ยค่ะ พี่จำได้อยู่แล้วว่า silver สามารถเกิดตะกอนได้ โดยที่ไอไนเตรตของเราอะอยู่ในตัวที่แบบไม่เกิดตะกอนแน่ๆ ดังนั้นชัดเจนว่าถ้า silver นะคะ อันนี้แบบพี่ว่ามันต้องท่องอะมันอยู่ในหนังสือสสวท อ่ะพี่แปะให้เลยละกันตรงนี้ แปะให้เลย อยู่ในเล่ม1เลย อยู่ในสสวทเคมีเล่ม1เลยนะคะ อยู่หน้า161อ่ะลองไปเปิดทุกคนลองไปเปิดเล่ม1เพจ161คือถ้าน้องเรียนตามที่เรียนพิเศษทั่วไปก็อาจจะเคยท่องอยู่แบบหมู่ 2A จับกับคาร์บอเนตซัลเฟตฟอสเฟตใช่ไหม หรืออย่างหมู่ 7A จับกับ silver mercury lead อ่ะดังนั้นอันนี้ silver ก็สามารถจับกับพวกหมู่ 7A แล้วเกิดตะกอน ซึ่งอันนี้ขอสอนไปเลยละกันโดยยังไม่ต้องดู choice AgCl เป็นตะกอนที่เจอบ่อยมากและอันนี้เป็นตะกอนสีขาว อันนี้เป็นตะกอนขาว ตะกอนขาวไม่ใช่ตะกอนขวา อ่ะส่วน AgBr เนี่ยจะเป็นตะกอนสีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าจะสีเหลืองอ่อน อ่อนกว่า AgI คืองี้ คือถ้าสมมติโจทย์เขาบอกเป็นตะกอนสีเหลืองเนี่ย พี่มองว่า AgBr ก็มองเป็นเหลืองแล้วอะคือมันจะเหลืองแต่มันจะไม่เหลืองเข้มเท่ากับตัว AgI AgI เนี่ยตะกอนมันจะสีเหลืองกว่า ทีนี้ความแย่ก็คือว่าในหนังสือสสวทนะคะ ตรงที่มันสอนเรื่องตะกอนเนี่ยไอ้หน้า 161 ของพี่เนี่ย มันไม่บอกด้วยซ้ำว่าสีอะไร <laughs> นึกออกปะดังนั้นข้อเนี่ยพี่จะขอทำโดยแบบ assume ไปก่อนว่าตอนแรกเราไม่รู้สีของตะกอน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือว่า ปกติอะ สารประกอบไอออนิกส่วนใหญ่ที่เกิดจากหมู่ 1A หมู่ 2A อะไรพวกเนี้ยค่ะ พวกเนี้ยมันไม่ควรจะตะกอนมีสีสันเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้าเป็นตะกอนของหมู่ 2A ใน choice อะมันจะมี choice ที่มีกลุ่มแคลเซียมอยู่กับกลุ่มที่เป็น copper อยู่ แคลเซียมเนี่ยไม่น่าจะสามารถทำให้เกิดตะกอนสีเขียวได้แน่ๆอะได้แน่ๆ คือแบบปกติสมมติแคลเซียมข้อ1อะไม่มีตะกอนเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากแคลเซียมจับกับคลอไรด์ก็ไม่เกิดตะกอน ข้อ1ไม่เกิดตะกอนเลย ส่วนข้อ2เนี่ยมันจะเกิดอะไรถ้ามารวมกัน มันจะกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตบวกกับ KCl ซึ่งแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นตะกอนสีขาว เนาะ อันนี้จำไปเลยว่าปกติอะ ตัวหมู่ 2A เนี่ยไม่น่าจะสามารถทำให้เกิดตะกอนสีแป๊ดๆแบบสีเขียวได้ แต่ว่ากลุ่มที่สามารถทำให้เกิดตะกอนที่มีสีสันได้หลากหลายจะเป็นกลุ่ม transition นะคะ กลุ่มโลหะ transition มีเลข oxidation ได้หลายค่า ดังนั้นเวลาไปเกิดตะกอนหรือว่าเกิดเป็นสารละลาย สามารถมีสีสันได้ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยเวลาเปลี่ยนเลข oxidation ดังนั้นน่ะ ข้อนี้จริงๆเขาไม่ได้อยากให้เรารู้หรอกว่า เฮ้ย สารประกอบนี้จริงๆมันสีเขียว หมายถึงตะกอนตัวเนี้ยเนาะ อันนี้พี่เดาในใจว่าใครจะจำ พี่ยังไม่เคยจำเลยว่าตะกอนตัวไหนสีเขียว ตะกอนตัวไหนสีฟ้า ถ้าเป็นตัวข้อยกเว้นเนี่ย คือหมายถึงว่า เราไม่จำเป็นต้องไปจำทุกสีตะกอน เราเอา คีย์สำคัญหลักๆ แล้วค่อยไปจำแยกย่อย ดังนั้นตัวเนี้ยค่ะ copper เจอกับใครถึงจะตกตะกอน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปกติอะน้องๆจะจำกันแค่ว่าโลหะที่ไม่นับหมู่ 1A นะ แล้วก็อะโลหะที่ไม่นับ โลหะที่เป็น transition นะ บวกหมู่ 2A ตัวบนๆ จะตกตะกอนกับออกไซด์ ซัลไฟด์ แล้วก็ไฮดรอกไซด์ ที่เรียนพิเศษส่วนใหญ่สอนแบบนี้ ดังนั้นน้องก็จะงงว่า พี่ วายวอดละ copper เนี่ยเป็นโลหะ transition แต่เราไม่มีออกไซด์ ซัลไฟด์ ไฮดรอกไซด์ในทั้ง3 choice นี้เลย มันไม่ตกตะกอนหรอ นึกออกปะ เราก็จะคิดแล้วว่า อ้าว มันไม่ตกตะกอนเหรอพี่ เปล่า จริงๆมันตกตะกอนนะคะ จริงๆการเกิดตะกอนได้เนี่ย ส่วนใหญ่อะ ถ้าแนวโน้มเลยนะ มันจะเกิดกับตัวที่มีประจุเยอะๆหน่อย อะ ยกเว้นไอ้หมู่ 7A ละกัน ข้อยกเว้น หมู่ 2A ที่จับกับพวกคาร์บอเนต ซัลเฟต ฟอสเฟต น้องจะเห็นเลยว่าทั้งคาร์บอเนต ซัลเฟต ฟอสเฟต ประจุเนี่ย โอ้โห 2ลบ 3ลบกันไปเลย ถูกไหมคะ ซึ่งพอประจุมันเยอะเนี่ย การที่มันจับกันแล้วมันจะแบบมีความแข็งแรงของการจับกันได้ดีจนมันไม่ยอมละลายน้ำเนี่ย ก็ยิ่งมีโอกาสมากเนาะ ดังนั้นถ้าเราดู choice อะค่ะ Copper จับกับคาร์บอเนตเนี่ยก็จะเกิดตะกอนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตะกอนที่มีสีเขียวจริง ๆ ด้วย เป็นตะกอนที่มีสีเขียว ดังนั้นข้อนี้ตัด choice 4ทิ้ง เพราะว่า CuBr2 ก็ไม่ได้เป็นตัวที่เป็นตะกอน ทีนี้ถ้าเรามาดูก็คือว่าใน choice 3เนี่ย นอกจาก CuCO3 แล้วมันจะเกิดอะไรอีก มันก็จะเกิดเป็น CuCO3 บวกกับ KBr นะคะ ในขณะที่ตัวข้อ 5 เนี่ย มันจะเป็น CuCO3 บวกกับ KNO3 ซึ่งเรารู้แล้วจากตรงที่พี่ทดให้ดูว่า silver เนี่ย แค่พี่เห็นแล้วพูดถึงตะกอนพี่นึกออกตะกอนนี้เลย ก็คือเรื่องของตะกอนที่ทำกับหมู่ 7A นะคะ อันนี้ หมู่ 7A ที่เห็นก็คือจะเป็น choice 3 ก็คือ Br นะคะ แล้วก็ AgBr เป็นตะกอนสีเหลืองจริง ๆ ด้วย ดังนั้นข้อนี้ชัดเจนว่าตอบ choice 3 ในขณะที่โพแทสเซียมเป็นหมู่ 1A ตัวนี้ละลายน้ำไม่เกิดตะกอนแน่นอน ดูตามในหนังสือสสวทเลย หมู่ 1A นะคะ หมู่ 1A หรือโลหะแอลคาไลน์กับแอมโมเนียม กับสารประกอบของ NH4 บวกเนี่ย ทุกชนิดละลายน้ำ ทุกคนจดจำไปเลย จดจำไปเลย มันออกข้อสอบมาแล้วใช่ไหม เราต้องจำได้ละ แอมโมเนียม ไนเตรตไนเตรตคือ NO3 ติดลบ คลอเรตคือ ClO3 ติดลบ เปอร์คลอเรตคือ ClO4 ติดลบนะคะ อะซิเตตคือ CH3COO ลบ พวกเนี้ยละลายน้ำ ถัดมา กลุ่มคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ส่วนใหญ่ จริงๆอ่ะหมู่ 7A มันดูแบบประจุมันน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ละลายน้ำได้ ยกเว้นกลุ่มที่จับกับเนี่ยแหละ silver mercury lead อีกเรื่องที่อยากจะเตือน mercury ที่เราท่องคือ Hg2 2บวก ถ้าเป็น Hg 2บวกอันเนี้ยไม่นับ Hg 2บวกปกติตอนแรกอ่ะพี่เคยท่องตอนเด็กๆเลย แล้วพี่ก็เข้าใจผิดว่าแบบ mercury ปรากฏพี่ก็ไปเห็นสารประกอบ mercury อะไร พี่ก็นึกว่า เอ้ยมันต้องไม่ละลายน้ำแน่ ปรากฏว่าไม่ใช่ อย่างเช่น Hg2Cl2 เนี่ยไม่ละลายน้ำจริงๆ แต่ถ้าเป็น HgCl2 กลับละลายน้ำได้ อย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีเลย แบบท่องเคมีอ่ะมันจุกจิกมาก แล้วมันพร้อมจะแกล้งน้องตลอดเวลา แล้วก็สารประกอบซัลเฟตส่วนใหญ่ก็ละลายน้ำยกเว้นกลุ่มที่จับกับเนี่ยแหละ หมู่ 2A บ้างอะไรพวกโลหะบางชนิดนะคะ คือจริงๆมันก็จะไม่ได้ตรงกับตามกฎที่เรียนพิเศษตอนเด็กๆให้น้องท่อง รวมถึงจริงๆอ่ะข้อเหล่านี้มันก็ยังไม่ได้ครบทุกประเด็นในแบบตะกอนในตารางธาตุนึกออกปะแต่ว่าเรากำลังจะสอบตามหลักสูตรสสวท น้องก็ยึดหนังสือสสวทเป็นหลักได้ นะคะ ประมาณนี้รวมถึงบางอันมันอาจจะเนี่ยมีละลายได้น้อย คือมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นไม่ละลายเลย แต่แค่ละลายนิดเดียวจนบางที่เขาก็มองว่ามันเป็นการไม่ละลายเนาะ อีกนิดนึงของข้อนี้ก็คือ ที่เขาบอกว่าเติม HNO3 แล้วเกิดฟองแก๊สเนี่ยบน C คืออะไรคะพี่ ตะกอน C คือ CuCO3 นะคะ ปกติกรดไนตริกสามารถเกิด หมายถึงว่าสามารถเกิดปฏิกิริยากับพวกสารประกอบคาร์บอเนตได้นะคะ แล้วก็จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นฟองแก๊สตัวนี้ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง จบข้อ 5 กันไปแบบสวยๆ จะบอกว่าทั้งข้อ 4 ข้อ 5 ความรู้อัดแน่นมากๆ เนาะ ดูข้อ 6 ต่อกันดีกว่า ถ้ามีใครมีคำถามอะไรนะ ลองแบบดูซ้ำ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆ ทักมาปรึกษาหรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ต่อกันที่ข้อ 6 ดีกว่า เครื่องดื่มชนิดหนึ่งเตรียมได้จากสารให้ความหวาน X มวล 3.04 กรัม ละลายในน้ำ 50 กรัม แล้วก็มีจุดเยือกแข็งเป็นลบ 0.744 องศาเซลเซียส เห็นคำว่าจุดเยือกแข็งบทนี้ลอยขึ้นมาเลย ทุกคนต้องคิดตามพี่ให้ได้นะ บทอะไรดีมีจุดเยือกแข็งติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นเรื่องสมบัติ colligative เนาะ ซึ่งอยู่ในบทสารละลายนะคะ อันนี้นึกถึงเลยสมบัติ colligative มันก็คือสมบัติของสารละลาย ซึ่งปกติสมบัติ colligative เราก็จะเรียนกันอยู่ 2 อันหลักๆ ก็คือจุดเยือกแข็งของสารละลายเนี่ยจะลดต่ำลงกว่าสารบริสุทธิ์ แล้วก็จุดเดือดอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นกว่าสารบริสุทธิ์เนาะ ดังนั้นสูตรของสมบัติ colligative นะคะ สูตรง่ายๆ delta T เท่ากับ mk delta T สำหรับจุดเยือกแข็งก็เป็น delta TF นะคะ เท่ากับ m คูณ KF delta TF คือดูว่าจุดเยือกแข็งตัวนี้ค่ะ มันต่างกับจุดเยือกแข็งปกติของสารบริสุทธิ์ยังไง สารบริสุทธิ์คือน้ำเปล่าๆเนี่ยเทียบกับจุดเยือกแข็งของสารละลายมันต่างกันเท่าไหร่ น้ำเปล่าๆเรารู้อยู่แล้วว่าจุดเยือกแข็งคือ0ดังนั้น delta TF ก็จะเป็น 0.744 ปกติค่า delta TF ในบทนี้เราจะใส่เป็น หมายถึงว่าเราจะใส่เป็นเครื่องหมายบวกไปเลยอะเราจะไม่ได้เขียนเป็นติดลบนะคะ เนื่องจากค่า KF มันเหมือนเป็นค่าแบบคงที่ของการลดลงของจุดเยือกแข็งอยู่แล้ว ค่า KF ของน้ำเราก็รู้แล้วนะคะ ค่า KF เนี่ยเราก็ต้องใช้ของน้ำเนี่ยแหละ ปกติอะถ้าเราอยู่ในตัวทำละลายอะไร น้ำเป็นตัวทำละลายถูกปะ เราอยู่ในตัวทำละลายอะไร เราก็จะใช้ค่า KF ของตัวทำละลายนั้น อ่ะ ทีนี้ตัวแปรเดียวที่เรายังติดอยู่ก็คือโมแลลนะคะ m เล็กเนี่ยคือความเข้มข้นในหน่วยโมแลล แล้วเนื่องจากข้อนี้สิ่งที่เขาต้องการอยากจะรู้ก็คือเหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าสารอะไรที่มันจะมีมวลเท่านี้ละลายในน้ำเท่านี้ได้จุดเยือกแข็งเท่านี้ แล้วจาก choice อ่ะมันเป็นการเช็คมวลโมเลกุล ดังนั้นเหมือนกับเราต้องหาตัวแปรตัวมวลโมเลกุลให้ได้ ซึ่งโมแลลมันก็มาจากอะไร มันก็มาจากโมลของตัวถูกละลาย หารด้วยกิโลกรัมของตัวทำละลาย ตัวทำละลายไม่ใช่สารละลายนะ ดังนั้นมวลตัวถูกละลายก็ต้องมาจาก 3.04 กรัมของตรงนี้ถูกไหม 3.04 กรัม หารด้วยมวลโมเลกุล ซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ เลยขอติดตัวแปรเป็น MW ไว้ก่อนละกันนะ มวลโมเลกุล อันนี้จะได้เป็นโมลของตัวถูกละลาย หารด้วยกิโลกรัมของตัวทำละลายก็คือ 0.05 กิโลกรัมของน้ำ เนี่ย 0.05 กิโลกรัมของน้ำ ส่วนค่า KF อันนี้จะเป็น 1.86 นะคะ แค่นี้แล้วก็คิดเลขได้เลย ตัวเลขก็แอบแบบว่าซีดๆนิดนึง ซีดๆกันไปตามสภาพ เอาไงดี คือปกติอะถ้าแบบเราต้องคิดเลขอะพี่ก็จะพยายามมองแล้วว่า เออ เราตัดเลขได้ไหม หรือว่าถ้าไม่ได้เราจะประนีประนอมกับน้องๆยังไงได้บ้าง โหแอบตัด อย่างไอ้ 0.05 นี่ตัดเลขไม่ได้เลยปะ My God ตัวเลขแอบรุนแรง แต่ว่า choice ถ้าเราดู choice เนี่ยมันยังค่อนข้างจะห่างกันอยู่นะ choice ยังค่อนข้างจะห่างกันพอสมควร <laughs> แต่ว่าตัวเลขคือแบบไม่ไหวจะเคลียร์ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆ เอาไงดีทีนี้ อ่ะพี่ว่ามันก็ต้องลุยคิดอะมันก็ต้องลุยคิด 1.86 หาร 744 ได้ไหม รู้สึกจะได้ไหม 6 4 24 8 4 3 2 3 4 7ใช่ อันนี้คือยังเขายังตัดให้ได้ ให้ตัดได้นิดนึงเนาะ อันนี้ตัดกันตรงนี้ได้ 0.4 นะคะ 0.4 แล้วก็ 0.4 คูณ 0.05 มันก็คือจะเป็น 0.02 0.02 หารกับตัว 3.04 ข้างบน หมายถึงว่า 3.04 หารข้างล่างตรงนี้ก็จะได้ 152 นะคะ เนี่ยอันนี้ได้ 152 สรุปตัวเลขโอเคอยู่ โอเคอยู่ มีตรงนี้ตัดกันได้เนาะ ตอนแรกอาจจะมองไม่เห็น แต่พี่อะลึกๆ พี่เชื่อในใจว่า ตัวเลขมันไม่มีวันแย่ขนาดนั้นหรอก มันไม่มีวันให้เราแบบตั้งหารยาว 0.744 อะ คือมันโหดร้ายไปไหมกับข้อสอบเวลาสั้นๆ ดังนั้นพยายามหาที่ตัดให้ได้เนาะ พี่ก็เป็นคนที่ไม่ได้คิดเลขเก่งอะไรเลย ไม่ได้คิดเร็วด้วย แต่ว่าพี่ก็สามารถทำข้อสอบได้ทัน เออ คือถามว่าทำทันได้ยังไง ก็คือแบบเนี่ยแหละ พยายามหาจุดตัดได้ไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ประมาณนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบ choice 2นะคะ ไม่ต้องสนใจชื่อ ก็คือสนใจมวลโมเลกุลเป็นหลัก แล้วก็ข้อนี้ที่เขาต้องบอกมาด้วยว่า X เป็นสารที่ระเหยยาก แล้วก็ไม่แตกตัวเป็นไอออน ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการแตกตัวต่างๆ เนี่ย หมายถึงว่าค่าโมแลที่เราคิดมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป ถ้ามันแตกตัวเป็นเหมือนแบบ 2 ส่วนเลยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่ามันก็จะเหมือนมีโมเลกุลที่มีผลต่อเรื่องจุดเยือกแข็งมากขึ้นด้วยนะคะ โอเคสำหรับตรงนี้อย่าลืมลองไปทบทวนสูตรที่พี่สอนโอ้แค่นิดเดียวนี่แบบได้อะไรไปเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยเนาะ เออ หรือถ้าใครแบบสนใจอยากเรียนด้วยกันจริงๆเนี่ย ตอนนี้ก็มีคอร์สที่พี่สอนหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสายเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็สายแข่งขันก็คือเรื่องของสอวน หรือว่าค่ายที่ลึกกว่านั้น รวมถึงการเตรียมพอร์ตรอบหนึ่งก็สามารถมาปรึกษากันได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ